นะครับ นี่กับผมในรายการ ที ที อาร์ T โอ้ย ที ที อาร์ ที วี นะฮะ วันนี้กับผมในเกมคลาสสิกอ้อย ทำไมเนี่ย โอ้อะไรวะ เสียงเลยครับ เสียง เสียงเปียด เสียงเปียด โอ้ โดนด้วย เก่งจุงเบย ตายตายมึงตายเอ้ย ตายเว้ย โอ้ย มาครับ เมื่อกี้มันเกิดการแลกแลกแลกออกเสียงช้าๆนะครับแลก แลกนะครับแลก โอเคไป เนี่ยมันแหลกอะฮะ มันแหลกอะ อุ้ยเออ นะครับ ไป go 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 let's go oh yeah อีบักคำนี่ ไอยังไม่ได้ยิงสักตัว ทำไมยูทำกับไออย่างงี้ ไอยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยนะ มึงบังอาจฆ่าเพื่อนกู ยิงยิงโอ้ย ด่ากูนอบโอ้ย โอ้ย เด็กเฮอหมอย ไอ้เหี้ย <laughs> คำหยาบเยอะชิบ สิบแปดแน่ คลิปนี้ สิบแปดแน่ สิบแปดอะไร สิบแปดพวกกี่ควย อย่างนี้ อีกหนึ่ง โอ้ย มันอยู่ในฐาน ฐานมันนะ เฮ้ย เด็กเฮอหมอย ไปเออ ทางนั้นแหละ ฐานเออ เยี่ยม เยี่ยม นะครับ ไปหัวแตกมึงหัวแตกเออ นั่นแหละ ชนะครับ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะฮะ ไม่ค่อยสบายต้องเข้าใจ ไม่ค่อยจะสบาย โอ้ย กูยืนนิ่งเป็นเป้าแน่เลย เฮ้ย เด็ดยิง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 เออ ตาย ปืนมันโหดนะวะ ดุยดุยยิงเออเยี่ยม โอ้ยโดน headshot <laughs> กากไม่กากโดนดาโกนอม headshot อะ หลังเดี๋ยวมึงก็โดนหลังหรอก โอ้เล่นกากมากเออ กากจริงอะไรจริงอะนะฮะ เออนะฮะ มาอุตส่าห์ได้ปืนมาทั้งที เล่นดีๆ นี่ผมนี่เกะกะ อุตส่าห์ได้ปืนก็ต้องเล่นดีๆดีเออ แม่ง ยัดระเบิดมาแล้ว แม่งยัดระเบิดมา เรียบร้อย กรุคิ้ว ทำอะไรมึงอะ ทำอะไรมึงอะ กูคิ้ว เข้าใจไหม กูคิ้ว โง่โง่โง่มาเป็นไก่ให้กูอีกแล้ว มาเป็นไก่ให้กูอีกแล้ว ไก่ให้กูอีกแล้ว ไก่นะไก่ ไก่กระตากกระตาก ไก่กระตากกระตากนะฮะ <laughs> เอานายมึงมาดิ ยิงแม่ง ยิงแม่ง ยิงแม่งนะฮะ น้องกินไก่กระตากกระตาก นะ <laughs> ทำทำเพลงเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอเคชิสออกมา แรงจริงนะให้เป็นนี้เนี่ย แรงไม่แรงลองเล่นดูครับ ไม่กี่นัดดับครับไม่กี่นัดดับ อุ้ยหลัง หลังครับหลัง โอ้โห พวกชอบตุยตูดก็เงี้ยนะฮะสายเหลือง สายเหลืองก็เงี้ยแหละ เออ ยิงมันดิ โอ้โห มึงสักไปหมดแม้มึงไม่ยิงมัน ไม่ยิงโดนเลยเหรอ ยิงไม่โดนเลยเหรอ <coughs> โอ้โหอะไรมันเพิ่มมาอีกหนึ่งอ่ะ โคตรโกงอ่ะ โอ้โห ดูดิ ดูนิสัยคนไทยดิครับ มันบอกกู้ไม่ไทย
ใช่คนไทยเหรอ
นะฮะ โอ้ยสามนาที สามนาที สามนาที โอ้โห โอ้โห น่ากลัว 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 ชิบหายเลยสามนาที <coughs> ผมยังไม่ได้ไปยิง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 แม่งแย่งกูไอ้เย่แม็ก ไม่ต้องผวนฮะ ไม่ต้องผวน อยากใช้เยอะ ตัวเองก็ขอใช้มั้งสิ เออ มึงจะแข่งกับกูเหรอ มึงจะยิงแข่งกับกูเหรอ โอ๊ย ยิงไม่ตายมึงควายชิบหายอ่ะ ยิงไม่ตายมึงควายชิบหายอ่ะ นะฮะ เหลือคนเดียวมึงแล้วนะยิงยิงยิงควายโง่ โว้ยจะขโมย อีกสักด่านพอฮะ อ่า ครั้งนี้ผมจะให้น้องผมมาพากย์ด้วยนะครับ ไอ้ส่งเสียงหน่อยครับ ไม่ไม่เล่นเนี่ยไม่เป็นไร แค่เริ่มเล่นต่อเล่นต่อครับเหลือต้องสิบเจ็ดชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงนะฮะ ด่านนี้เลยเปลี่ยนไปไหน เอ่อ เปลี่ยนด่านเถอะขอร้อง นะครับ เปลี่ยนด่านเถอะ ไม่ไม่กูรู้มึงจะเตะ เรียบร้อยเยี่ยม นะครับ แบตเหลือยี่สิบสอง ไม่เป็นไรชาร์จดูเฮ้ โอ้ยโอ้โหฝั่งเรามีฝั่งเรามีสามฝั่งมันมีสองเยี่ยมอ่ะฝั่งมันมีสี่ฝั่งเรามีสี่แล้ว เฮ้ยยิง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 เออยีอ่ะ อ่ะ เอ้า โอ้โหดูมันดิ โคตรเห่อะเห่อะเห่อะหมอย <laughs> เปลี่ยนครับเปลี่ยนโอ้โหมึงยิงยิงนิ่งหาพ่อครับ <laughs> ยิงนิ่งหาพ่อเหรอครับ มันยิงพวกกูตายกันแล้วมึงมึงมึงนิ่งเหรอโอ้โหดูดิครับดูเขาทำดิครับ โอ้ยประเทศไทย เขาบอกกูไม่ใช่คนไทย <laughs> นะฮะ ยิงอีกควายโง่ อ่ะมันก็โง่อ่ะ โอ้ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไอซ์ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปครับ ซึ่งเราจะมาดูความโง่ของตำรวจกับโจรนะครับ <laughs> ตื่น ตื่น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  ตื่นตื่นตื่น ตื่น ตื่น ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น นะครับ โอ้ยยิงนี่ยิงยิงเออยิงอย่างนั้นแหละ ยิงนี่ มึงโดนพกฆ่าตาย โอ้พกไปกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใครที่ดูในคลิปแล้ว จะรู้ครับ โอ้ยคลิปนี้ บ้าเออ
นายสีชมพู คนโง่
ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิหักแหงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ร้องทำไมเนี่ย
อุ้ยแตกแตกแตก
ยิงสิครับรอพ้องตะลิบินแล้วครับ เราต้องยี่สิบยี่สิบสี่นัดตายชัวตายชัวชัวชีวิตกู
เร็ว
แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ใส่ว่าสิบ่ทีมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิหักแหงกันกูร้องถูกไหมวะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่เคยฟังไม่ค่อยได้ฟังฮะได้ยินเพื่อนร้องมาก็ ลองร้องตามเพื่อนไปนะฮะไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะครับ นะฮะ
อะไรไม่รู้ วอซีมเขียนไม่ถูกอะ เขียนเฮ้ย เขียนว่าวอซีซี
เพื่อนเราไปประจำตามจุดต่างๆของโลกแล้วนะฮะ ซึ่งเราจะเป็นคน last เองนะคะ last
วอแซ
the last kill กระโดด แล้วกูจะซูมเล่นทำไมเนี่ย มันไปหลบอยู่ไหน แย่งกูกูตบอะ เรียบร้อยครับผมได้ครับผมได้เป็นไงล่ะ <laughs> ความโง่ของต่างประเทศนะฮะไม่ก็คนไทยนะครับใครที่อยู่ในห้องนี้ก็อาจจะได้ดังก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ นะครับใครจะไปรู้เนาะอุ้ยหัวแตกอุ้ยไม่แตกด้วยหัว <laughs> อะไรของกูเนี่ยอุ้ยตะกี้หัวแตกอุ้ยตะกี้หัวไม่แตกโอ้อะไรเนี่ยชีวิตกู <sighs> ถอนหายใจ อาจจะมีเสียงลมนะฮะเพราะผมเล่นในห้องตอนนี้ก็เที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะฮะ อืม คนหลับกันหมดแล้ว อืม
นั่นแหละ
อืม เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
บอก
เจ็บ จังหวะนี้เยี่ยมเลย มึงมาเด ยิงหัวแตกอ่ะ ยิงมึงหัวแตกอ่ะ ยิง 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 เรียบร้อยนะฮะ
หนึ่งหนึ่งอะ
ป่าป่าป่า น้อง น้องผมครับ ไม่ต้องสนใจกระดอหมาครับ
ผมว่ามึงเก่ง
น้องผมจะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็เข้ามาครับ เกมอะไรบอกได้หมดครับ นะฮะ โง่ กระดอหมา <laughs> ผมชอบคำนี้จุงเบยกระดอหมา จะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็เข้ามานะครับ อะไรเยี่ยมอะไรเนี่ย ต่อต้าน เอ่อ ไม่ต้องสนใจเสียงรบกวน เสียงหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยฮะ <laughs> เฮ้ยเชย เหลือหนึ่งนัด นี่ไง
นั่นไง เต็มเต็มปาก
ผมมีอะไรจะให้เล่นครับ โบ๊ะ นะครับ เน้นเน้นนัดเดียว <laughs> ก็ เดี๋ยวต้องปิดคลิปแล้วแหละ อืม มันเดี๋ยวไปตัด เดี๋ยวไปอัดใหม่นะฮะ เดี๋ยวอัดใหม่ อุ้ยสองตัว สองตัว สองตัว เดี๋ยว กูเห็น กูเห็นอยู่สอง คิด คิดซะแต๋วเลยกู ย่อสิ อ่ะ ย่อ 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 อ่ะ ย่อ ย่อย่อ อ่ะ ย่อ ย่อ อ่ะ มันแย่งผมอ่ะ
ตัวตัว
อืม โง่ ชนะครับ แม่เล่นเร็วครับ ตานี้ ตาเมื่อกี้เล่นเร็วมากครับ เดี๋ยวคุณไอซ์ไปดูในคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
พี่อาร์ตพี่อาร์ตอัดอยู่นะ
อุ้ย หัวแตก เดี๋ยวคุณออฟไลน์ทหารนะฮะ ซึ่งอัพเวลอะไรแล้ว ผมก็ไม่รู้ ดูครับ ดูทีมของเราครับ ไม่มีผมแม่ก็ชิบหายกันหมดครับ ดูปืนนี้ครับ โอ้อยู่ใกล้ขนาดนี้ ไม่ยิงไม่ โอ้โห ไม่ยิงด้วยครับ อยู่ใกล้ขนาดนี้ไม่ยิง อื้อหือ
เนี่ย
อื้อหือ อยู่ใกล้ขนาดนี้ อื้อหือ
อุ้ยสองนี้ไงที่พี่อาร์ตบอกว่ามันแรงอ่ะ
ใช่แล้วครับ
แต่มันก็ทำแบบแพ้เลย
ดูครับดูครับ ดูครับ ถ้าเกิดทีมไม่มีผมนี่
เดี๋ยวแต่คนไปเพื่อนเฮ้ยอะไรอาร์กอะ
<laughs> คนจะเข้าใจนะครับ ไม่ใช่
แดงเลย
ใช่ใช่
พ่อมึงรวยไม่มี
พ่อมึงรวยแต่เขือครับ ยังไงพ่อมึงก็มีแต่ครัวอยู่ดีนะฮะ
ไอ้มึงคนรวยอ่ะมี
อะไร
สุดท้ายก็เหลือแต่เขือ
ซีจีป่ะ
ซีจีเจ็ดหมื่น
สีสีสีฟ้าเท่าไหร่
สีฟ้า
อะไรอ่ะ
สองแสน
แล้วสีเหลืองอ่ะ
กูยืนนิ่งๆเลยเนี่ยอะ กูยืนนิ่งๆยิง เอ้ย หลัง หลัง อึ้งหลังนะฮ
ไหน
ไม่น่ายินนิ่งเลย อีกสามนาทีผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับโอ้ โอ้ยหายไปเลยเย็ดโอ้ไม่เลยนะไม่ดีเลย
ใช่ไฟเบอร์
โอ้ไม่เป็นโอ้ตายนะฮะชีวิตนี้พวกมึงไม่มีกูพวกมึงก็จะชิบหายไปว่ากันหมดเลยนะครับโอ้ตาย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  โอเค
ใช่ไฟเบอร์
ใช่พี่เปิดแล้ว
เออถ้าเกิดมันยังไม่ชนะกันสักทีผมก็จะไปแล้วนะ
มาไปด้วยนะ
จะออกแล้วนะครับ
อยู่
อืม
เล็งสี่รอบป้องกันริบบิ้นเหรอครับ
ไม่ไม่ต้องต้อง
อืมเปลี่ยนแม็กกลางทางอีกควย
ไม่มึง เห็นตัวมึงตอนนี้ว่านี่ว่า
<laughs> ยิงสิครับ ยิงสิครับ เออ เหยี่ยม
ตอนนี้มึง
<sighs> นะฮะ คลิปนี้สิบแปดบวกหลัง หลัง อืม ควายโง่
ไม่ได้
อ่า คุณวุฒิดูอะไรนะครับ คุณวุฒิ คุณวุฒิครับ ดูอะไรครับ
พอดี
อ่าวอซีครับ
เกิดจากความรักเป็นไฟเบอร์
โอ้ย หัวแตก โอเคครับ ผมก็ ไปปิดคลิปดีกว่า นะฮะ ขอออกไปปิดคลิปพึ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 จึ
ชื่อมั่วๆเลย
ฮะ <coughs> โอเค มา ก่อนจะปิดคลิป รับของรางวัลสักนิดนึง จะเวลยี่สิบแล้ว เออ มา สุ่มของ มาเปิดของกากให้คนเขาดูอีก เออ นะฮะ โอเคครับ
ไม่มี
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบายครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานก็ขออภัยนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ <laughs> โอเคครับ จบแล้ว